บ่ได้ก็ให้ได้แหล้วเจ้า มันเหมือนของหินบ่นี่โอ้ยโอ้ย เสียดายดิ
โอ้ย
เสียดายเด้พี่น้อง
ถ้ามาเป็นเนี่ยนะ
เอาคืนที่แย่งได้บ่ธรรมดาได้ รอบนี้ถือว่าปลด
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่บ่รอบนี้ โอ้กุ้งมังกร กุ้งมังกรพี่น้องกุ้งมังกร เออปลาดุกตัวนี้ตายเลยผู้เน่าเลย โอ้ย
ยังว่ากัดมันเนาะ
บ่มีแนวกัดดอกคอยจะว่าเขาจะมาหนอกพี่ส้มมึงน้ำเอ้าของข่อยพี่ อ้าวตัว ขังอีหลีนี่อุ้ย ถือเพิ่มเนาะ มีปลาป่ากับปลากระโถงถือเพิ่ม
มันขึ้นมาวางเธออีกแหละมาเสียลงลมเบ้อ
อ๋อตัวละกระเดียกระโดดเลย ลงไปก่อนอ่ะ เอาแยงปลานี่แล้วคอยดึงดึงลง ดึบดึบกระดึบกระดึบ ลงไป ลงไปทางปลาพี่เข้าปลาไปเลย ไปสอนซินะพี่น้องมานี่ โอ้ย ปกตินำจะหมากพี่ขึ้นก่อนพี่เนาะมีกันอยู่พี่ ให้เข้าตายเพื่อรอบลงรอบมึงก่อนล่มขนาดบ่ฮะ โอ้สิสอนได้บ่ได้สิมีหมองสอนบ่ได้ ลองมึงพี่น้องสิมานบ่หรือบ่มานนำ ไป แบนตะพังเสเลยอะ ลองเบิ่งเนาะ โอ้น้ำเย็นอีหลีพี่น้อง ลองมึง ได้บ่เนี่ยเป็นตาอยู่บ่ ได้อยู่ดอก
โอ้น้ำเย็นแท้
เออสาวตายตื่นน้ำเย็น โอ้เย็นอีหลีเด้อพี่น้องน้ำ
ปกติสิอุ่นเนาะน้ำเนาะ
น้ำเซ่อุ่นได้ปกติ
เย็นเดี๋ยวบัดนี้
เอาลงคุ้งๆเด้อ เป็นจังได
เย็นมาหนองแข้งเลย
เย็นอีหลีเนาะสิซอน ได้จักเทื่อนี่ สิบ่ขึ้นก่อนบ่เนี่ยนี่
เนี่ยเป็นมาถึงเด้
หืมจะได้ก็ได้สอนคือเก่าแหละ
กระตามันไม่แต่เกิด
กระตาเขาใส่เกิบเนาะ มามาลองเบิ่งบาทแรกจ่อๆนี่ บ่ได้สอนไกลสอนจ่อๆเลย บาททำอิฐเลยนี่ โอ้ย บาททำอิฐพี่น้อง
สมควรอยู่บ่
สมควรอยู่บ่ อุ้ยขักหลายพี่น้อง
โอเคอยู่แล้วเนาะ
อืมอืม
พอหลุดอยู่
พอได้แก่อยู่กระทากระตาเฮาบ่มีแต่เกิบมาพี่
เอาไป
เงี้ยเข้ามันหน่อยเนี่ยนะก่อนมัน เงี้ยเข้ามันกวางคักอยู่ มวยหมูแดงไฟเด้อเบิ่งเด้อ
ป้านี่นะเห็นไหม
เอาไปน้ำ ใช่เลย ใช่เลย
โอ้ย
อุ้ย ขักไล่ขักไล่พี่น้อง ใช่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
บาดแหลกเด้จ้ะ
บาดเล็กแหกมันเอาแต่อยู่ดอกซ้ำนี่
โอเคอยู่นะ
เออลิ เลิกอีลิ
พังพาท่านผู้ชม
โอ้เลิกอีลิ
ลงน้ำ
ลงน้ำสิ
ก็เหล็กเด้อ
เลิกบ่
มันติดออกเลย
เต้นออกบ่ โอ้ยไปบ่ได้หรอก พี่พี่หายาวน้ำล้างไปเลย
น้ำลังปะ
เออระวังเกือบเฮีย
มาเฮียนะ มันขาดมาชิ
หมุนมาอุ้ยเอียงอะดิ
อย่างเงี้ยอย่างนี้
มึงเอียงก่อน มันก็เตะตกเลยเดี๋ยวนี้
พ่อมันจะออก
อุ้ย
อย่างไปอยู่ให้มันบอก
ใช่เบิ้ง
เห็นไหม
เบิ้งตีนเบิ้งตีน เออไปไปบัดนี้
ไปได้เลย
เริ่มต้นเลยบัดนี้อืม มาท่านผู้ชมมา
ผิดพลาดหน่อยนึงเมื่อกี้นี่
ผิดพลาดหน่อยนึง ถิ่มแยงอันนั้นเลย
เกิดมาไปบ่ได้ไปบ่ได้ไปได้ไปได้
<laughs> ซูซี่ไปเนาะ โอ้น้ำหมูมันมีน้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหยุด ขึ้นไป ขึ้นไปกันหน่อยเออ ไปเลย เป็นจังไดลุ้นกันพี่น้องโอ้ยป้าป้ากันตัวข่อยงุ้มเอาแหละตัวนี้โอ้บ่แม่นเนาะ
งั้นคนละตัว
คนละตัววะ อือ อือ ปลากระเป๋าก็มีพี่น้อง ปุบปับปุบปับเลย ว้าวตัว อีหยังอันนี้ เปื่อนเบิดเลยย่าง ไปล้างแน่นะ เอาจับ
เจ้าวะไป
คอยสิไปเอาเองก็ได้ ใช้เบิ้งเบิ้งให้ท่านผู้ชมมึงก่อน
ไม่หายใจอยู่ดิ
นี่ ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะก็พอได้
ต้องกระไดมามาสอนในนี้ตอนไหนกับ
อืม ก็พอได้เก็บอยู่เนาะพอได้เก็บได้กำอยู่ ไป
นะ
ได้ป้าโอ้ ปลาลดก็ได้ได้บ่ธรรมดาได้ รอบนี้ถือว่าปลาลด
กุ้งใหญ่
กุ้งใหญ่บ่รอบนี้ โอ้กุ้งมังกร กุ้งมังกรพี่น้องกุ้งมังกร โอ้ยบ่แม่น
ตัวใหญ่กว่าหันก็มี
นี่ โอ้ปลากระเป๋าปลากระเป๋า อือหืออือหืออือ ปลากระเป๋า
เด้
อืมนี่พวกกุ้งมังกรจ้ะ <laughs> ไป
ไป
ปะบูก็ได้
ขึ้น ขึ้นทางเส้นแน่นอนบัดนี้
ขึ้นเทิงไปย่างขึ้นไปนี่บ่ ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ได้ เขาสอนบ่ได้
มันก็เลย
ทั้งพังนั้นเลิกอยู่แล้วทั้งพังนะ อู้ผ่าหงแห้งเลย
ให้คุณค้าไม่นับได้จ้ะ ไปบ่ได้เลย
ฮะ
ไปบ่ได้เลย
เป็นบ่ได้ก็ให้ได้แล้วเจ้า มันเหมือนของหินบ่นี่อุ้ยอุ้ย สิได้นี่ อุ้ย อุ้ย ได้ดิ
โอ้ย
สิได้เด้พี่น้องเอ้ย
ถ้ามาเป็นเนี่ยนะ
เอาคืนที่แย่งรถข้ามไปเลย
อ้าวจะไม่ไปบ่ได้เห็นได้สามมันฆ่าเลยค่ะ
โอ้ เอามาเอามาเอามาตื่นตื่นหนึ่งมาพี่
ตื่นแล้วจะเอาข่อยมันบ่ตื่นเลย
จากนั้นนี่เอาหมองมากัดไว้ก็ดีเลยเด้ปาก
ฮะ
ฮะ
มันติด ติดมาทั้ง ติดมาทั้งดินเลย
คอยก็บ่ถึงกันแยง คอยอาศัยแยง
แยงเลยค่ะจะเบิ่งได้แยงคน ไม่เลยเลย
ลิฟบ่ขัดฮะ
เออ
ปอตุเฮาเล่นหยังกันตอนนี้
ไปขึ้นปะ
บ่
ขึ้นวางคุณนะไปตักระวัง มันเสียผิวแหงเลย
โอ้ยบ่ไหวดอกพี่น้องนั่น
ให้คอยค้ามไปหาปะ
เบิ่งเบิ่งก่อนข่อยย่างไปหนาจังหน่อย มีแต่ขี้ต้ม
มันลมมันลม ไปบ่ได้
มาลงอยู่นี่ก็ดีเด้น้องยาเนาะ
ตัดนี่เนาะ
แน่ ตัดอยู่นี่บ่ตัดอยู่นี่บ่
ข่อยยัง ข่อยคิดเองเหอะ
ผ่าห้องผ่าห้องอยู่เป็นตะยานนะ ปรากฏว่าห้องอยู่ห้องอยู่ทั้งหัวนี่ เอาลงคงเด้อ
คู่แล้วนี่ ไปไปไปเห่า น้ำมันนี่ไหม
โอ้ยขี้อะไรพี่น้อง อุ้ยขี้อะไรดิ
มันอะไรมันขาอะไรบ่
มาคอยฮะคอยว่าแล้วเงียงคอยฆ่า
ขึ้นเลยครับ ฮะ
ขึ้นขึ้นอยู่
จับ
จับจับ
ขึ้นหินขึ้นหิน
จับไปปลด
ขึ้นที่เนาะจะสอนไม้
เออใจเย็น ใช้แหละมองได้แหละค่ะ อุ้ยขาลายเลยนี่ อุ้ยไปขี้เหอะเลยอยู่นี่ เป็นเหอะเลยอยู่นี่ จับจุกสูงเด้อ ฮะ
คืนนี้แล้วฮะคืนนี้
พี่น้องพี่น้องพี่น้องพักมาพี่น้อง
คืนนี้
เขียวเหอะไรเลยพี่น้อง
ล้างก่อน
เหยียบไปเลยเหยียบเออ เออเนี่ยแหละ อืมนะ กระลังนะ พี่น้องเอ้ย คักอีลิ
จะขี้เหงื่อ
เฮ้ยบัว อู้ รอบนี้คักอีลิรอบนี้ อุ้ยคักอีลิรอบนี้คักอีลิพี่น้องรอบนี้
แล้ว
โอ้ย หันแหละป้าหันแหละ อยู่หันแหละ แป๊บนึง
เรากระตาแล้วปะ
เอากระตา คอยชิล่างท้า นี่ จะขี้เหงื่อจะเอียงเลยหัวตัวเลย สอนบุได้เนาะนำเลิกผู้ปากห้อง เออปลาดุกตายอันนี้ เออปลาดุกตัวนี้ตายเลยผู้เน่าเลย โอ้ย
ยังว่ากัดมันเนาะ
บ่มีแนวกัดดอกคอยจะว่าเขาจะมาหนอกไปจัก โอ้ยปลาดุกตายเนาะ ทิมพก
เน่าถีบเลย
โอ้กินเน่าถีบเลย
ปลาตัวเดียวเขาว่าหนังหมดของคือว่าเนาะ
อืม นี่แต้มนี่สวยๆเลยแต้มนี่
อืม
บุคิดว่าเขาสิสอนได้
ทางที่บ่ <laughs> มีแต่อันลอยแต่หนาบ่
อืม
ซักไปซื่อๆบ่
อืม
อยู่คนละขาอยู่ได้สิเพิ่นแย่งก็บ่ได้สนใจนำ
โอ้ ผ่าคือหองแห้งเลย เสียวเลย
แต้มบ่
บ่บ่ได้เต็มครับปลาตองธรรมดา
อืม
ปลาตองนี่ก็เริ่มถือเรื่อยๆเนาะ ฉีดไล่เต็มหนาว ใช้มันเต็มบ่
บ่
ตองธรรมดาเนาะโอ้ ได้ปลาตอง
ลงไปหอนกูไปยัง เก็บปลาตัวนี้ออก
สิคุมอยู่ว่ากับข่อยไปเหยียบน้ำนี่เหรอ คุมอยู่บ่
ผมอยู่ติ
สอนเลยไปยังวะไปเก็บบัตรเดียวไป
ได้ปะ
สอนเลยนะ นี่ เอาป้าใหญ่ออก เอาเรือแต่ป้าหน่อยสอนเลยก็ได้ไป
ปลาใช่ปะ
เอาขึ้นไปถึงจังหน่อย เอาติ๊งติ๊ง นี่เผยเผยออกเออ ฮะ รอบสองนี่สิเป็นตาอยู่บ่ ไล่ไล่นะครับผม น้ำไหล โอ้ โอ้ขี้หินท่าน ค่ะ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  ไปได้ไปได้ คอยเนียนๆก็ได้ โอ้คักแล้วคักแล้ว เข้ามา เข้ามา อุ้ย
มาแป้งตีนได้เหมือน
อุ้ย อุ้ยโดดโดดลงมาแล้วโดดโดดมาแล้ว
แป้งตีนมาของจับไว้ก็เป็นไร
ข่าอีกเลย ช่องลุมข่า
ถามว่า
จับจับไว้ เขาจะเป็นไร อุ้ย อุ้ย ผ่าหงแห้งเนาะพี่เนาะ ตะหยานตะหยานเชียว อ่ะเอาซ้ำนี่แหละเอาขี้เหงื่อลงแหน่น้ำ น้ำแน่หัวแน่น้ำ ขึ้นเลยเฮา ไป เฮ้ปลาเลย โอ้ยถือปาก แย่งถือปากแล้วบัดนี้ โอ้ ไปยัง
สั่นไปสั่นมา
พ่งใส่ปาก นี่ อ๋อถือเฉย อ๋อ
อ่ะล้างเลยเลยล้างนี่บนน้ำไหลเลย
เฮ้ยท่านผู้ชมมึงน้ำเอ้าของข่อยพี่ อ๋อตัว ข่อยอีหลีนี่อุ้ย ถือเพิ่มเนาะ มีปลาป่ากับปลากระโถงถือเพิ่ม
มันขึ้นมาวางเธออีกแหละเอาเสียลงลมเด้อ
อืม เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อน โอ้พี่น้อง คักอีหลีอันนี้
เอาเอาที่ขี้ที่เอาก่อน
ได้เพิ่มไหมนี่ นี่กระต้นใหญ่นี่
เออเคลียร์ลงให้มันน้ำได้นี่ มันจะเคลียร์เอาก่อนค่ะ แล้วมันก็จะลงไปยืน
กระปอยน้ำ โอ้คักอีหลีอันนี้ มามากับคนมานเนาะ
แนวนั้นหรือได
นั่นน่ะรถได้จิกสันรถได้ ชิบุได้เมื่อ เลือกอยู่เฮือนบ่นี่
เอาเหลือกออกก่อนในนึงเอา
มีแต่ปลาแก้วเนาะ มึงที่ปลาแก้วลายเลย
เนาะ โอ้
อืม
สอนแท่งไว้หันแห้งมีปลาแก้วแล้วเนี่ย
ใช้ ใช้เทิงใช้
เข้ากระตุกนะ
โอ้ ปลาปากเข้าก็ได้ โอ้ อืม อย่าอย่าไปกวนมันติดแหละคอยใช้มันขึ้นมาเถอะ
อืม
ยังบ่คืนซ้ำ
สวยเนาะ
พี่น้องมานอย่างนี้ครับอย่างนี้ มวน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 พุ่น
เดี๋ยว คือที่หรอ
อืม นะ
หอดหาบาทที่ละบาทได้เนาะ
ใช้เบิ้งเลย
เอ๊ะ
นี่พี่น้อง นี่ สรุปผลงานเลย เฮ็ดอวยสู้อยู่เนาะโอ้ย
จำสอนนะเนาะ
ตัวนี้ยังบ่ทันเลือกตัวนี้ มันมีแต่ปลาแก้วตัวนี้ปลาขับคล้องเล็กน้อย เสียมือเลือกอยู่เฮือนเนาะก็เลยบ่ได้ปนกัน เป็นตาสะออนอย่าว่าเฮ็ดอวยสู้อยู่โอ้ย มานำรถอีกจักหน่อยให้สิมาสอนอยู่เนาะนี่ โอ้คักหลายพี่น้อง นี่ บรรยากาศธรรมศาสตร์เนี่ย มันบ่มันกับบ่ว่ากันเนาะ มาเอาบรรยากาศเนาะ <laughs> นี่ ห้องเนาะปากห้องแล้วทั้งลุมกูก็เป็นซี่เนาะ และนำซี่แย่ขึ้นมานี่ แย่ขึ้นมานี่เห็นบอกนำมันจะบ่ค่อยไหลเนาะพี่น้อง นี่ นั่นนี่นำห้องเนาะห้องไหลลงมา โอ้ คักอันนี้บรรยากาศนี่ ผ่าก็ห้องทึมๆเลยเมื่อก่อนบัดนี้ เนาะ บัดนี้มาพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ถือว่า โอเคอยู่เนาะสอนจักบาทเนี่ย สามบาทสี่บาทเนาะ
แค่สี่บาท
อยู่เทิงอ่ะมันบ่ค่อยถึงเนาะบัดมาสอนอยู่รุมบาทเดียวเห็นผลเลยกระจาเลยพี่น้อง ไปเมื่อก่อนบัดนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวอาทิตย์เด้อเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวอาทิตย์และที่สำคัญเพื่อให้บ่าวอาทิตย์มีกำลังแห่งมกแห่งใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะเออเมื่อก่อนบัดนี้ <laughs>